ฉันก็จะมารับตัวหลานฉันนะสิ
คุณพูดบ้าอะไรของคุณอะ ฉันบอกคุณไปแล้วใช่ไหม ว่ายังไงฉันก็จะไม่มีทางยกลูกฉันให้คุณ ต่อให้คุณจะเสนอฉันอีก10 ล้าน100 ล้านฉันก็ไม่ให้
เธอนี่มันดื้อด้านจริงๆนะฉันบอกให้เอาหลานฉันมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ ฉันบอกว่าไม่ ก็คือไม่ไงเลิกยุ่งกับฉันแล้วก็ลูกฉันสักที
พูดดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหม มันต้องเจอแบบนี้ ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย
สวัสดีครับคุณนาย
เป็นไงมั่งเรื่องที่ฉันให้ไปสืบได้เรื่องไหม
ได้เรื่องครับ นี่ครับ
เมียเก่าแต่ตั้มนี่ยังไม่เอาเด็กออกจริงๆด้วย นี่กะจะเลี้ยงให้โตและจะหวังเรียกสมบัติจากเราแน่ๆเลย
ใช่ครับ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยหาบของไปขายในตลาด แล้วก็กระเตงลูกไปด้วยนะครับ ได้ข่าวว่าเจ้าของตลาดเนี่ยให้เช่าแผงฟรี เพราะว่าสงสารลูกนะครับ
จะว่าไปเด็กคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนลูกชายฉันตอนเล็กๆไม่ผิดเลย
คุณนายพูดแบบนี้ อยากได้ตัวเด็กคนนี้มาเลี้ยงใช่ไหมครับ
ทำยังไงได้ล่ะเด็กคนนี้ก็เป็นหลานฉันมีสายเลือดของฉัน นี่คุณเลขาไปทำเรื่องซื้อตลาดให้ฉันทีเท่าไหร่ฉันก็ยอมจ่าย
โอ้โห คุณนายถึงขั้นซื้อตลาดเลยเหรอครับ แล้วคุณนายจะซื้อตลาดไปทำไมล่ะครับ
ถ้าฉันได้เป็นเจ้าของตลาด ฉันก็จะขึ้นค่าเช่าเพื่อบีบผู้หญิงคนนั้น ให้ไม่มีทางเลือก แล้วฉันก็จะเสนอเงินให้เขาก้อนหนึ่งเพื่อแลกกับหลานฉัน และถ้าฉันได้หลานฉันมา ฉันก็ไม่ต้องรับเขาเป็นสะใภ้
คุณนายครับ ผมขอถามคุณนายหน่อยได้ไหมครับ ทำไมคุณนายถึงไม่อยากได้ผู้หญิงคนนั้นมาเป็นสะใภ้ล่ะครับ ทั้งที่เขาก็เป็นแม่ของหลานคุณนายนะครับ
พวกผู้หญิงที่ไม่มีหัวนอนปลายเท้าอ่ะถ้ามันรู้อ่ะว่าพ่อของลูกมันยังอยู่อ่ะมันก็จะต้องใช้ลูกมันอ่ะเป็นตัวล่อเข้ามาอยู่ในบ้านของเราเพื่อหวังสมบัติ ไอ้พวกคนจนๆน่ะฉันรู้ดี ว่ามันหวังเงินจะตายไป เอาอย่างนี้คุณเลขาไปจัดการเรื่องซื้อตลาดให้ฉันก็พอ
ครับคุณนาย
ขนมไทยจ้า ขนมไทยอร่อยอร่อยแล้ว10 กล่องสุดท้ายแล้วนะจ๊ะทำสดๆใหม่ๆเลย ขนมชั้นขนมด้วงขนมต้มขนมตาลขนมถั่วตัดจ้า มาเร็ว โอ้ย เนี่ยขายดีขายดีนะจ๊ะ10 กล่องสุดท้ายแล้วจ้า อะไรนะเฮีย ขึ้นค่าเช่าเหรอ
ฉันขอโทษนะแวว แต่ตอนเนี้ยฉันไม่ใช่เจ้าของตลาดแล้ว พอดีมีคุณนายเขามาซื้อตลาด แล้วเขาจะเก็บค่าเช่า ฉันก็เลยรีบมาบอกแกนี่แหละ
โอ้ยฉันทำยังไงดีอะฉันทำยังไงดีอะ ลำพังแค่ฉันขายขนมไทยฉันก็ได้รายได้แค่วันละไม่กี่ร้อย ฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าแล้วเนี่ย ฉันต้องแย่แน่ๆเลยอะเฮีย
ฉันสงสารแกกับลูกจริงๆ แต่จะทำไงได้ ในเมื่อฉันขายตลาดให้เขาไปแล้ว แกอย่าโกรธฉันนะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเฮีย ฉันโกรธเฮียไม่ลงหรอกจ้ะ ที่ผ่านมาเฮียก็ช่วยฉันกับลูกมาตั้งเยอะแล้วอะ ให้ฉันมาเช่าที่ฟรีเพื่อขายขนมอะ ฉันไม่มีสิทธิ์โกรธเฮียหรอกจ้ะ
แล้วแกจะเอาไงต่อ เจ้าของตลาดคนใหม่อ่ะ เขาจะเก็บค่าเช่าเดือนละ10,000แกจะไหวเหรอ
เดือนละหมื่น โอ้ เดือนละหมื่นฉันคงไม่ไหวหรอกจ้ะ ไหนจะค่านมกับค่าข้าวลูกฉันอีกอะ สงสัยฉันคงต้องไปหาบเร่ขายตามถนนแล้วจ้ะ
ฉันน่ะสงสารแกจริงๆแวว พ่อของลูกอ่ะก็มาตายตั้งแต่ลูกยังไม่คลอด
ช่างมันเถอะจ้ะ เรื่องนั้นมันก็ผ่านมานานแล้วแหละ ตอนเนี้ยแค่ฉันได้อยู่กับลูกอะฉันก็พอใจแล้วจ้ะ
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะฉันขอตัวนะ ถ้าแกเดือดร้อนอะไรอ่ะก็ติดต่อมาหาฉันได้ตลอด
จ้ะเฮีย ขอบใจมากนะจ๊ะ
ไปดูแลตัวเองให้ดี
จ้ะ เอาวะ สู้เพื่อลูก พอไหมลูก พร้อมนะ นะ ลูกเห็นไหม ร้อนไหมหนู เอวาร้อนไหมคะ โอ้ย เจอลมแล้ว ร้อนไหมลูก อยู่ดีแล้ว เก่งมาก ไปต่อนะลูกนะ กินนะลูกกินนะลูก เก่งมากร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะ ขนมไทยจ้า ขนมไทยกล่องละ20ถูกๆเลยนะจ๊ะ เก่งมากเก่งมากเก่งมาก ร้อนไหมลูก โอ้ย ขนมไทยจ้ากล่องละ20จ้ามาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ขนมต้มขนมตาลจ้าขนมชั้นจ้าอร่อยอร่อยแล้ว กินขนมไหมลูกฮะ ยิ่งไปกิน นะระวังระวังระวังเช็ดปากหน่อยนะ ร้อนไหมลูก แม่ขอโทษนะลูกต้องพาลูกมาลำบากอย่างเงี้ย คุณ พวกคุณเป็นใครคะ
ฉันเป็นแม่ของตาตั้ม
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่ แล้วก็เลิกติดต่อกับลูกชายฉันได้แล้ว
คุณแม่ หมายความว่ายังไงคะ
เพราะหล่อน ทำให้ลูกชายฉันต้องตาย
อะไรนะคะ ไม่จริงใช่ไหมคะ พี่ตั้มตายแล้วเหรอคะ ไม่จริง ฉันไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็ตามใจ
พี่ตั้ม ไม่อะ ฉันยังไม่ได้บอกพี่เรื่องลูกในท้องเลยอะ
อะไรนะ นี่หล่อนท้องเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันท้องได้ 3-4 เดือนแล้วค่ะ แต่ ฉันไม่คิดว่า ฉันไม่ได้มีโอกาสได้บอกเขา ไม่คิดว่าเขาจะมาจากไปซะก่อนแบบนี้อะ ตอนนี้ศพพี่ตั้มอยู่ที่ไหนคะฉันขอไปเจอหน้าเขาเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมคะ
ไม่ได้ เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเจอลูกชายฉัน แล้วเรื่องลูกในท้องของเธอนะก็แปลว่าออกซะเพราะถึงยังไงฉันก็ไม่รับเธอเป็นสะใภ้แน่นอน แล้วไม่ต้องติดต่อมาอีกนะ
พี่ตั้ม พี่ตั้ม ไม่จริงอะ พี่ตั้ม
ทำไมเหรอ เห็นหน้าฉันทำไมต้องทำท่าตกใจขนาดนั้น
คุณมีธุระอะไรกับฉันคะ
ที่ฉันมาเจอเธอเนี่ย ก็เพราะเด็กคนนี้ต่างหาก
ไม่ คุณอย่าทำอะไรลูกฉันนะคะ
นี่ฉันไม่ทำอะไรเธอหรอกนะ ฉันก็แค่จะมาช่วยเธอกับลูกแค่นั้น
ช่วยอะไรคุณหมายความว่าไงคะ
ก็ตอนนี้เธอลำบากอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันได้ข่าวมาว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่ที่ตลาด ต้องหอบลูกเอามาขายของเล่อยู่ริมถนนเนี่ย
คุณรู้ได้ยังไง อ๋อ อย่าบอกนะ ว่าคุณคือ เจ้าของตลาดคนใหม่ที่เป็นคนขึ้นค่าเช่าอ่ะ
ก็ถ้าใช่แล้วจะทำไม
ทำไมคุณต้องทำกันขนาดนี้ด้วยอ่ะ ฉันกับลูกไม่ทำอะไรให้คุณ
ใครบอก ฉันทำเพื่อช่วยหล่อนต่างหาก
ช่วย แบบนี้เหรอเรียกว่าช่วย
ฟังนะ ฉันจะให้เงินเธอ5 ล้าน เพื่อเธอจะได้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่านี้
อะไรนะ
คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ คุณนายเนี่ยจะให้เงินสดคุณ5 ล้านจริงๆนะครับ
5 ล้าน แล้วคุณจะเอาเงิน5 ล้านมาให้ฉันทำไม
ฉันไม่ได้ให้หล่อนฟรีๆหรอกนะ เงินน่ะ ฉันจะแลกกับเด็กคนนี้
งั้นฉันไม่รับค่ะ ฉันจะไม่ยอมยกลูกของฉันให้ใครทั้งนั้นอ่ะ
นี่เธอจะบ้าไปแล้วเหรอที่ปฏิเสธเงินตั้ง5 ล้าน ฉันก็แค่เอามาแลกจะเอาหลานฉันไปเลี้ยงและเธอก็รับเงินไปมันจะยากตรงไหน
หลาน คุณกล้าเรียกลูกฉันว่าหลานเหรอ ทั้งที่คุณน่ะ เป็นคนบอกฉันให้ฉันเอาเด็กออกในตอนนั้นน่ะ
ก็เพราะฉันรู้ไงว่าสักวันหนึ่งอ่ะเธอต้องเอาลูกมาเรียกร้องเงินจากฉันและตอนนี้ฉันก็เสนอเงินให้หล่อนแล้วหล่อนจะเอายังไงกับฉันอีกหรือว่าอย่าเอาเพิ่มเธอก็บอกมา
คุณน่ะ คิดผิดแล้วล่ะค่ะ ถึงฉันจะจน แต่ฉันก็ไม่ขายลูกกิน ฉันเสียสามีฉันไปคนหนึ่งแล้ว ฉันจะไม่ยอมเสียลูกฉันไปอีกคน ไปลูกไปที่อื่นกัน ไปไม่ต้องอยู่หรอกตรงเนี้ย คนใจร้าย ไป
คุณนายครับ ไม่ตามไปเหรอครับ
ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันค่อยมาใหม่ขอดีๆไม่ให้ต้องใช้ไม้แข็งกันละ ไป ตั้ม ทำไมลูกมานั่งอยู่ตรงนี้ล่ะลูก
แล้ว ทำไมคุณแม่ต้องตกใจขนาดนั้นล่ะครับ
ก็ลูกยังไม่แข็งแรงดีควรจะนอนอยู่ในห้องนะลูก
ผมหลับเป็นเจ้าชายนิทรามาปีกว่า ยังเรียกว่านอนไม่พออีกเหรอครับแม่ อีกอย่างนะตอนเนี้ยผมก็หายดีแล้ว ผมอยากออกมาสูดอากาศข้างนอกบ้างครับ อยู่แต่ในห้องอู้จะตาย
ลูกก็รู้ ว่าแม่มีลูกอยู่คนเดียว ถ้าลูกเป็นอะไรไปอีกแม่คงอกแตกตายแน่ๆ
แล้วแม่ไปไหนมาเหรอครับ
พอดีแม่ไปซื้อตลาดไว้ที่หนึ่งน่ะ แม่ลงไปดูความเรียบร้อยมาไม่มีอะไรหรอกจ้ะ
ตลาด งั้นก็ดีเลยสิครับ คราวหน้าผมขอไปด้วยนะแม่ อยากออกไปเจอโลกภายนอกบ้างนะครับ
ไม่ดีหรอกลูกเอาไว้แม่จัดการธุระให้เรียบร้อยก่อนแล้วไว้ให้ลูกแข็งแรงกว่านี้ แล้วแม่จะพาลูกออกไปเองนะ แต่ตอนนี้ลูกไปนอนในห้องก่อนนะนางแจ๋วมาพาคุณตั้มเข้าไปนอนในห้องก่อน
ค่ะ ไปค่ะ ค่อยลุกนะคะ พักตรงนี้แล้วกันนะลูกนะเย็นพอดีเลย โอเค ไหวไหมลูกไป โอเคนั่งตรงนี้ลูกนะ โอเค แม่จัดร้านก่อนนะลูกนะ ขนมไทยจ้าขนมไทยสดใหม่ๆเลยจ้า กล่องละ20นะมาเลย ไอ้วะมานี่ นี่ พวกคุณมาที่นี่อีกทำไม
ฉันก็จะมารับตัวหลานฉันนะสิ
คุณพูดบ้าอะไรของคุณอะ ฉันบอกคุณไปแล้วใช่ไหม ว่ายังไงฉันก็จะไม่มีทางยกลูกฉันให้คุณ ต่อให้คุณจะเสนอฉันอีก10 ล้าน100 ล้านฉันก็ไม่ให้
เธอนี่มันดื้อด้านจริงๆนะฉันบอกให้เอาหลานฉันมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
ไม่ ฉันบอกว่าไม่ ก็คือไม่ไงเลิกยุ่งกับฉันแล้วก็ลูกฉันสักที
พูดดีๆไม่รู้เรื่องใช่ไหม มันต้องเจอแบบนี้
คุณทำแบบนี้ทำไมอ่ะ คุณคิดว่าคุณทำแบบเนี้ย ฉันจะยอมยกลูกให้คุณหรือไงฮะ ถ้าคุณอยากได้ลูกฉันนะ คุณต้องข้ามศพฉันไปก่อน
หล่อนท้าฉันเหรอได้เข้าไปจับตัวมันไว้
ไม่ไม่ไม่เอาอย่า ไป เอาลูกฉันคืนมาเอาลูกฉันคืนมา
เด็กคนนี้เป็นหลานฉันเป็นลูกของตาตั้มฉันจะเอาไปอยู่ด้วยส่วนเธอก็รับเงินแล้วไปตั้งต้นชีวิตใหม่ซะ
คุณไม่มีสิทธิ์มาทำอย่างนี้กับชีวิตคนอื่นนะ เอาลูกฉันคืนมาปล่อยเอาลูกฉันคืนมา ไอ้วะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ
ตาตั้ม
พี่ตั้ม พี่ตั้มเป็นจริงใช่ไหม พี่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม ฉันนึกว่าพี่จากฉันไปแล้วอ่ะ ไหนแม่พี่บอกว่าพี่ตายแล้วไง
แม่ นี่แม่โกหกแววว่าผมตายแล้วเหรอ ไหนแม่บอกผมไง ว่าแววรับไม่ได้ว่าผมเป็นเจ้าชายนิทราเขาเลยทิ้งผมไป แล้วนี่มันคืออะไรอะแม่
ไม่จริง แววไม่เคยคิดจะทิ้งพี่ไปเลยอะ จะให้แววทิ้งพี่ไปได้ยังไงอะ ในเมื่อแววมีลูกคนนี้กับพี่
เด็กคนนี้คือลูกพี่เหรอ แม่ แม่รู้มาตลอดเลยว่าผมมีลูก แล้วทำไมแม่ไม่บอกผมอะ แม่ปกปิดผมทำไมอะแม่
ตั้มตั้มมาที่นี่ได้ยังไง
ผมเห็นรูปแววกับลูก ผมเลยรู้ไง ว่าแม่ตามสืบเรื่องของแววอยู่ ผมเลยตามมาที่นี่
ค่อยๆเดินนะคะคุณตั้ม ค่อยๆค่ะ ค่ะ คุณตั้มคะ ถ้าคุณนายรู้ว่าฉันพาคุณตั้มออกมาจากห้องนอนฉันว่าฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวฉันบอกกับแม่ว่าฉันออกมาเอง เธอจะรีบทำอะไรก็ไปทำเถอะไป
ได้ค่ะ
ซองอะไรอ่ะ แวว แล้วทำไม ถึงมีรูปแววมาตกอยู่ที่บ้านเราอะ แล้วเด็กคนนี้เป็นใคร นี่แม่กำลังตามสืบเรื่องของแววอยู่เหรอ หรือว่า เด็กคนนี้เป็น ลูกของเรากับแววอะ
ตั้มฟังแม่อธิบายก่อนนะ
แม่ไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นนะครับ แม่แค่ตอบมาว่าที่แม่โกหกผม โกหกแวว แม่ทำเพื่ออะไรครับ ทำไมแม่ต้องพาเราสองคนออกจากกันด้วยครับ
แม่รับไม่ได้นะ ที่แม่ต้องรับสะใภ้จนๆเข้ามาอยู่ในบ้าน แม่กลัวมันจะมาปอกลอกสมบัติของเรา
ได้ครับ ได้เลยครับแม่ ถ้าแม่ไม่รับแววเข้ามาเนี่ย งั้นเดี๋ยวผมจะออกไปอยู่กับลูกกับเมียผมเองครับ ส่วนแม่ ก็เชิญอยู่คนเดียว นอนกอดสมบัติที่แม่หวงแหนไปได้เลยครับ ส่งลูกผมมาครับแม่ ผมบอกให้ส่งลูกผมมาไงครับ
ไม่นะตั้ม แม่เกือบเสียลูกไปครั้งหนึ่งแล้ว แม่จะไม่ยอมเสียลูกไปอีก
แม่ก็รู้นี่ครับ ว่าการสูญเสียคนรัก มันรู้สึกยังไง แล้วแม่ยังจะพาคนที่ผมรักไปจากผมอีกเหรอครับ
แม่ผิดไปแล้วแม่ขอโทษ แม่ยอมแล้ว ตั้มอยากทำอะไรก็ทำไปเลย อย่าทิ้งแม่ไปก็พอ
ผมไม่ขออะไรมากหรอกครับแม่ ผมขอแค่ให้ผมได้อยู่กับลูกกับเมียผมก็พอครับ ให้ผมได้อยู่ดูแลเขาไงแม่
ก็ได้ แม่ยอมแล้ว ความสุขของตั้มแม่ยอมแล้วทุกอย่าง
คุณคะ ฉันเข้าใจนะคะ ว่าที่คุณทำไปทั้งหมดอะ มันก็เป็นเพราะว่า คุณอะรักลูกของคุณ แต่คุณอย่าลืมสิคะ ว่าฉันเองก็เป็นแม่คนเหมือนกันน่ะ ฉันก็รักลูกของฉันเหมือนกันน่ะ คุณให้โอกาสฉันได้ไหมคะ ถ้าคุณให้โอกาสฉัน ฉันจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าฉันไม่เคยต้องการสมบัติหรือเงินของคุณเลยอะ ฉันแค่ต้องการครอบครัวที่อบอุ่นฉันแค่ต้องการพ่อของลูกฉันกลับคืนมาก็แค่นั้นน่ะ
ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นคนยังไง ขนาดฉันเอาเงินมาล่อเธอก็ยังไม่สนใจ ฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมขอบคุณนะครับคุณแม่ ที่คุณแม่ให้โอกาสพวกเราสองคนนะครับ
<laughs>